สวัสดีครับ ผมนายนาธาน หมาดหมีน รหัสนักศึกษา 6410510357 สำหรับสถานที่ที่ผมจะพาไปแนะนำในวันนี้นะครับ คือถ้ำอุไรทอง ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล เป็นเทือกเขาหินปูนตั้งโดดเด่นในตำบลกำแพง อยู่ห่างจากอำเภอละงูประมาณ 6 กิโลเมตร ยอดเขาสูงสุดประมาณ 90 เมตร เบื้องล่างเป็นอุโมงค์ถ้ำลอดยาวผ่านภูเขาประมาณ 50 เมตร สามารถเดินทะลุได้ มีบันไดขึ้นสู่ด้านบนถ้ำ สามารถชมภายในถ้ำได้อย่างสะดวกสบาย เมื่อเข้าไปจะพบกับหินงอกหินย้อยที่สวยงาม รวมทั้งมีจุดชมพระอาทิตย์ตก เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูล โดยมีตำนานเล่าว่าเมื่อก่อนสถานที่แห่งนี้เป็นทะเล มีเรือสำเภามาจอด ในเรือสำเภามีทองคำมากมาย ทองคำถูกนำมาเก็บไว้ที่ถ้ำอุไรทอง ในภาษามาเลย์คำว่าอุไรแปลว่าทอง
ครับสถานที่ที่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอละงู 6 กิโลเมตรนะครับ สถานที่แห่งนี้เรียกว่าถ้ำอุไรทองนะครับคำว่าอุไรนะครับ แปลว่าทองนะครับ เนื่องด้วยมีความเชื่อที่ว่าสมัยก่อนบริเวณที่แห่งนี้นะครับ เป็นทะเลนะครับ แล้วก็มีเรือสำเภาต่างๆนะครับ มาจอดเทียบท่านะครับ ต่อมาเนี่ยเรือเนี่ยได้กลายเป็นหินนะครับ มีทรัพย์สมบัติมากมายนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าถ้ำอุไรทอง หรือว่าเรือสำเภาทองนั่นเองนะครับ
ครับที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นอุโมงค์ลอดนะครับ ที่มีทางเชื่อมของถ้ำเนี่ยติดกันระหว่างฟากหนึ่งของเขากับอีกฟากหนึ่งนะครับ สามารถทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทะลุกันได้อย่างสะดวกนะครับ สามารถชมภายในถ้ำได้นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ ที่แห่งนี้นะครับยังมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ คอยให้ข้อมูล แล้วก็คอยเป็นไกด์นำทางนะครับสำหรับการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวสามารถสะดวกมากขึ้นนะครับ รวมถึงเป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ มีงานให้กับชุมชนได้ทำนะครับ ก็อยากส่งเสริมนะครับให้มาลองเที่ยวนะครับ มากับครอบครัวในสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่สงบ แล้วก็สามารถได้ความรู้ต่างๆทางธรณีวิทยาด้วยนะครับ ภายในตัวถ้ำเองนะครับ ก็ยังถูกแบ่งเป็นส่วนต่างๆ มากมายนะครับ หลายส่วน อย่างส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มีแสงอาทิตย์ส่องถึงนะครับ สามารถเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ
เป็นแหล่งที่มีถ้ำสวยงามอยู่ 3 ถ้ำ คือถ้ำอุไรเป็นถ้ำใหญ่สุด เป็นแหล่งพบกระดูกมนุษย์โบราณและกระดูกสัตว์ เช่นแรด ม้าลาย จุดที่พบห่างจากถ้ำไปทางทิศเหนือ 25 เมตร มีอายุประมาณ 4-5,000 ปี มีถ้ำเล็กๆ คือถ้ำสำเภา เป็นถ้ำที่พบหอยโบราณ และถ้ำลูกสาว เป็นถ้ำที่พบกระดูกสัตว์โบราณ เช่น ฟันกรามแรด ฟันกรามหมู กีบควาย หอยน้ำเค็ม หอยโขง ปัจจุบันจังหวัดสตูลได้ปรับปรุงเส้นทางไปยังถ้ำอุไรทองให้เดินทางสะดวกสบายมากขึ้น การบริหารจัดการโดยชุมชนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่อยู่ในเขตอุทยานใดๆ ภายใต้องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ขณะชมท่องเที่ยวไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ แต่มีสินค้าชุมชนเพื่อจัดจำหน่ายเป็นรายได้แก่ชุมชน ถ้ำอุไรทองจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในดินแดนอุทยานธรณีโลก ขอบคุณครับ